ลี่ยนชุดได้ไหม
วู้วู้ วู้คุณลงคนรับมาตลอดทางข้อหัก <laughs> ข้อมันหัก
อยากนอนก็บ่ได้นอนดีมาต้องล้มตกหมอน
เรามาถึงแล้วค่ะอู้วันนี้คือวันที่เรียกได้ว่าเป็นวันพักของพวกเราหนึ่งวันค่ะ พักเพื่อเดินทางไปทั่วกรุงเทพสองมือค่ะ สมุทรสาครกับสมุทรปราการนะคะ โอ้โห วันนี้เราจะมี plan กันไปที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย มวกเหล็กสระบุรีนะคะ แต่ตอนนี้เข้ามาที่พักก่อนนะคะ บ้านไร่สมเกียรติโฮมสเตย์ สถานที่แบบ สดชื่นมาก ๆ นะคะ แบบเงียบแห้ง คือสิมีแต่พวกเฮาแหล้วเนาะ คือตอนนี้พวกเรามาถึงก่อน มาถึงคันแรกนะคะ แล้วก็พี่ๆ น้องๆกำลังจะตามมา มานำกันเกือบสิบคนนะคะ ประมาณเกือบสิบ พี่พี่ฝ้ายพี่สุมาอยู่ใช่ไหมครับ พี่สุสายใยพี่ปันปันน้องชมพู่ พี่ต้นน้องจีน ใครอีกนะ พี่วัดไม่ได้มาเนาะ ไอฮอตดี้อินดิเพิ่นเพิ่นมีรถแคมป์เนาะ พวกอ้ายเพิ่น เพิ่นก็เลยหาหม่องตั้งแคมป์แล้ว
นำโชคแคมเปอร์
นำโชคแคมเปอร์
รับนี่ยังก่อนอีกขั้นหนึ่งคงไม่ยังก็ดีไหมฮอตดี้แคมเปอร์
ฮอตดี้แคมเปอร์ไหนครับ ห้องเป็นอย่างไร
วันนี้เราอยู่กันที่ที่ไหน
ไร่สมเกียรติ ใช่ไหม ไร่สมเกียรติโฮมสเตย์
ใช่บ้านไร่สมเกียรติโฮมสเตย์
โอ้ โอเค อันนี้คือสบาย
โอ้ยเปิดเข้ามายังไม่เปิดแอร์ก็เย็นแล้วว่า
นี่เลิศ เย็นมาก
ดีเลิศ
เย็นเย็น เตียงคู่เตียงเดี่ยวก็ราคาเดียวใช่ไหมครับ
ครับหกร้อยบาทลดจากแปดร้อยบาท คุณลุงคุณป้าน่ารักมาก
น่ารักมาก
เอฟซีสาวหน่อยคุณเลย
นี่ล่ะนี่มื้อเช้าเพิ่นว่าตาเพิ่นกระตุกพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งคลิปมื้อเช้านี่พี่ฝ้ายบอกว่าตากระตุกข้างซ้าย
ตากระทุกขางใส่เบิดขึ้น
บัดใดแทนสิได้อั่นรู้จักสิได้รู้จักอั่นเจ้าของรีสอร์ทแบบแบบแบบน่ารักเนาะ
ห้องพัก อุ้ยแบบแกแบบ support ทุกอย่างมากเลยแบบ
แกคุยน่ารักมาก
เรายังไม่ได้พูดไม่ได้ขออะไรเลยนะ แกก็โทรกลับมาเห็นไหมแกก็โทรกลับมาลุงเตรียมน้ำแข็งไว้ให้แล้วนะ
อืม เออ
แล้วสักพักพอคุณป้ามาแกก็โทรมาอีก เนี่ยคุณป้าก็อยากคุยด้วย เนี่ยแม่บ้านก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อยคุณลุงคุณป้า
เอ อเออ แบบจอยแฮงคุยแบบ feel แบบ
อืม
แบบ
น้องอันนั้นมันเตาปิ้งย่างเหรอนะ
จอย ใช่ครับ ตอนกลางคืนเป็นแต่แบบ
จะเย็น
ชิลๆเนาะ เป็นแต่เย็นดีแท้
เขาจะบ่มาของคนตัว
มีแต่มีแต่เรานะนี่คืนนี้นี่
มีแต่ซุ่มแบบพลังงานทำลายล้างสูงๆทั้งนั้นเลย
<laughs> พูดซะน่ากลัวเชียว ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเด้อค่ะ มื้อนี้ลูกหลานมาขอพักอาศัยหนึ่งคืนนะคะ พรุ่งนี้เราก็เดินทางเข้าทางสมุทรสาครกัน นี่
เป็นวันพักผ่อนหย่อนใจหนึ่งวันนะคะ
ได้พักตั้งแต่ปีใหม่มาก็ได้เพิ่งได้พักนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
วันหยุดเดินทางนะคะ
เลิศมาก
วันพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่วัดบางปิ้งนะคะที่เรา
พรุ่งนี้วัดบางปิ้งนะคะ วัดบางปิ้ง แล้วก็อีกวันอยู่ที่ศาลอะไรนะ อยู่ทางบางปู สมุทรปราการนะคะ ถือโอกาสโปรโมทรีวิวให้คุณลุงคุณป้าเจ้าของรีสอร์ทนี่นะคะ เพิ่นน่ารักใจดีแรง ลดราคาให้พวกเราด้วยนะ แล้วก็ทั้งสองท่านแบบแกเป็น เอฟ ซี สาวน้อยนะคะ นี่ โอ้ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องค่ะ นี่ขนาด นี่ขนาดแดดแรงมาก แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเย็น มันอยู่บนเขาด้วยแหละค่ะ อยากพาน้องไออุ่นมาเด้ เดี๋ยวให้น้องไออุ่นโตกว่านี้นะคะ พามาเที่ยว สุดๆ เราพักที่นี่กันนะคะ อาชีพหมอลำเนาะค่ะ เว้าถึงกะ เหมือนได้เที่ยวด้วย ได้ทำงานไปด้วย เที่ยวพักผ่อน เพียงแต่ว่า อาชีพเราจะส่วนมากจะทำงานตอนกลางคืนเนาะ กลางวันนี่ก็สิเป็นวันพักผ่อน เป็นการนอน แต่ว่า ถ้ามันเป็นวันหยุดจั่งซี้ เราก็สามารถแบบแวะเที่ยว แวะเติมพลังชาร์จแบตได้ ซึ่งก็ ก็เป็นอาชีพที่แบบ โอเคมาก แฮปปี มีความสุขมาก ๆ นะคะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนที่แบบว่า
<laughs>
แค่มาถึงก็คือแบบว่า
เดี๋ยว ประเด็นคือ หน้าหนูนี่ยังไม่เช็ด
ถ้านี่แล้วไปแล้วบ่ไหวนั่งรถโดนๆแบบบ่เช็ดหน้า
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จจะไปล้างหน้า
หน้าหันใจบ่ออก
เช็ดหน้าอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเขาจะพา
เราจะไปเล่นน้ำไง
ให้พี่เต๋าไปน้ำตก ถ้างั้นหนูไม่อาบน้ำเขียเช็ดแค่หน้า
เช็ดแค่หน้าน้ำไม่ต้องอาบหรอกเราไปถูแถวๆก้อนหินมันก็ออก
แม่น เฮา เฮาสิไป อั่น เล่นน้ำตกกันอยู่นะคะ
แล้วเราจะไปน้ำตก
อ๋อมแอ๋มก็จะล้างแค่หน้า
เจ็ดสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันต่อ
อีหลี เอฟ ซี แบบมาแซวค่ะ เจ็ดสาวน้อยนี่คือไปเจ็ดคนเหรอ ก็เลยว่าโอ้มาเป็นสิบค่ะ
มาเกินเจ็ดค่ะ
<laughs> มาเกินเจ็ดอยู่ค่ะ
เรามาดูลานกิจกรรม
อันนี้มันเป็นเตียงคู่ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ดูเลยอ่ะไม่ได้ดูแค่ห้องน้ำ
อ๋อ เตียงคู่ นี่ค่ะ เตียงคู่หมดเลยค่ะ สบายมาก นอนได้ห้องละสองคนนะคะ นี่ บรรยากาศโคตรดี ไปน้ำตกยามนี้มันก็สิเป็นตามีน้ำอยู่บ่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าที่แบบเช็คดูก็มันเป็นลำธารเนาะ มันไม่ใช่น้ำตกแบบตกลงมาแบบที่สูงๆแบบนั้น เป็นลำธารก็น่าจะยังมีน้ำอยู่นะคะ ไปคือแบบสีเย็นๆเนาะ เดี๋ยวรอพี่ๆน้องๆกำลังตามกันมานะคะ พวกเรามาถึงก่อน เพราะว่าเมื่อเช้าเสร็จ เสร็จงานที่ศรีสะเกษก็ออกมาเลยนะคะ ยิงยาวเลย แวะแค่เซเว่น แวะปั๊มก็ออกมาเลยนะคะ อืม บรรยากาศดีมาก นี่เงียบมากเลยค่ะ คือสิมีแต่พวกหนูอะล่ะมื้อแลงนี่ คือสิมีแต่อั่นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมา แล้วก็ที่สำคัญ อั่นเจ้าของรีสอร์ทเพิ่นเป็น เอฟ ซี เนาะค่ะ เพิ่นลดราคาให้พร้อมเดะ ลดราคาให้พวกหนู ปกติห้องละแปดร้อย เพิ่นลดให้เหลือห้องห้องละหกร้อย ราคาก็โอเคนะคะ ใครที่อยากมาพักก็มาพักได้นะคะ ไร่สมเกียรติโฮมสเตย์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซิมซะก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนไปน้ำตกหรือว่าตอนพี่ๆน้องๆเข้ามาฮอด เดี๋ยวแอมถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกจ้ะ อ๋อมแอมเริ่มถ่ายคลิปแล้วนะ ถ้าไม่ดูเนี่ยไม่มีกำลังใจนะคะ ฝากพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของอ๋อมแอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ